จันทร์ ปี 68 นะ อากาศวันนี้ก็ประมาณ 27 องศา ที่วัดระยะนี้ ตั้งแต่ ต้นเดือนมาจนถึงวันนี้ ฝนตกทุกวันนะ ก็ให้กำลังใจสำหรับผู้ที่อยู่บ้านคุยธรรมะ วันละ 20-30 นาทีนะ ท่านี้เผื่อ เราอาจจะมีความ มีศรัทธาเพิ่มขึ้นมีความเพียรเพิ่มขึ้น มีกำลังใจที่จะฝึกฝน คุยเรื่องวิธีหยุดความปรุงแต่งนะ ปกติปัญหาชีวิต ของนักปฏิบัติ ก็คือเราหยุดความปรุงแต่งไม่ได้ เราไปในความคิด อยู่ตลอดบางทีก็รู้นะว่ามันเป็นความคิด แต่เราก็จะออกจากความคิดไม่ได้ ทีนี้พอ ความคิดมันไม่เป็นความคิดเนี่ย ก็เป็นตัณหา เป็นอุปทาน ตัณหาความอยาก อุปทานความยึด ออกจากความยึดไม่ได้ พอยึดนานๆเข้า มันก็ฝังลงไปในใจเรา เป็นภพเป็นชาติ นะ ดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยพึงเรียนรู้ วิธีที่จะหยุดความคิด นะไม่ให้มันปรุงแต่ง ยืดยาวไป ถ้าพูดง่ายๆก็คือ เราหยุดคิดสักก็สิ้นเรื่องเนาะ แต่หลักปฏิบัติมันไม่ง่ายแบบนั้นเนาะ มันหลงยินดีหลงพอใจ คือความหลงเนี่ยมันมีอยู่กับความโลภ มันหลง ยินดี มันหลง มันก็ปนอยู่กับความโกรธเนี่ย มันมาด้วยกัน นั้นถ้าหากว่าเราไม่อยากปรุงแต่ง เราก็ต้อง มีสติ เป็นสมาธิ ถ้ามันไม่เป็นสมาธิ มันก็ยังหลงปรุงแต่งอยู่ สมาธิระดับไหน นะ ระดับ อุปจาระ นะ หรืออัปปนาก็ได้ ถ้าอัปปนาก็คือไม่คิดเลย ไม่คิดเลย แต่ว่าไม่เกิดปัญญา ถ้าอุปจาระ หรือคณิกะ ภาวะพวกนี้มันจะทำให้เกิดปัญญา รู้เป็นขณะขณะขณะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้บีบจิตให้มันนิ่ง หรือไม่ได้เพ่งจ้องไปที่ใดที่หนึ่ง จิตนี้ก็สามารถ เกิดปัญญา เห็นความ เป็น รูปนามได้ นะ เห็น กายนี้เป็นเพียงรูปได้ เห็นเพียงสิ่งพิผัสสะเป็นรูปได้ เห็นการเคลื่อนไหว เป็นสักแต่ว่ารูป คือก่อนอื่นเนี่ยมันจะต้องเห็นว่ามัน กายกับใจเนี่ยมันไม่ใช่เรา เห็นว่าเป็นแค่กายกับใจ นะ นี่แสดงว่าเราต้องออกจาก ชาติชรามณะ ต้องออกจากภพจากชาติ ดันขึ้นมาถึง ภาวะที่มันไม่เป็นอุปทาน อย่าพึ่งให้มันเป็นอุปทานนะ ถ้ามันเป็นแล้วก็พยายามหลุดออกไวๆ นะ ถ้ามันเป็นอุปทานเราก็ขยับมา เป็นแค่ตัณหา ตัณหาแค่ความอยาก รู้ว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อยากในกาม อยาก ความมีความเป็น อยากในความไม่มีไม่เป็นเนี่ย แค่ มันเข้าไปเห็นนะ ส่วนหนึ่งคือได้ยินได้ฟังบ่อยๆก็ดี ถ้าเราระลึกรู้ได้ยินอยู่เรื่อยๆ ฟังอยู่เรื่อยๆ ศึกษาอยู่เรื่อยๆ ไอ้ความเข้าไปบ่อยๆ มันก็ทำให้เกิดการจืดจาง หรือบางทีเราก็มีความละอายในสิ่งที่มันเป็น ทีนี้ถ้าเรา นะไม่ค่อยเข้าไปในตัณหามันคิดปุ๊บเรารู้ว่ามันคิดแล้วก็ออกมา ในวิธีการเจริญสติแบบนี้เนี่ยคือพยายามอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันธรรมเยอะๆอยู่กับความรู้ตัวทั่วพร้อมมากๆนะก็คือสติมากๆมันจะมากได้ก็คือต้องเจริญสติกำหนดรู้บ่อยๆเจริญสติกับการกำหนดรู้ก็อันเดียวกัน นะเจริญสมาธิอะไรเราว่านะ หลักศีลหลักศีลก็เหมือนว่า ศีลนี่คือหมายว่าอาจจะไม่ผิดข้อ1ข้อ2 4 5ที่เราเคยคิดกัน แต่นี่คือทำให้มันปกติ ทีนี้ศีลมันจะตั้งมั่นได้มันจะเป็นศีลได้ก็คือ ต้องอยู่ปัจจุบันเยอะๆนะปัจจุบัน สติ สติเป็นตัวรักษาจิต นะไม่ให้ตกไปในที่ชั่วสติเป็นตัวป้องกันนิวรณ์ไม่ให้มันเกิดขึ้น คือกิเลสในเบื้องต้นเนี่ยมันยังไม่เป็นตัณหาเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นนิวรณ์ นะนิวรณ์นี่มันเราเข้าใจว่า มันไม่เที่ยง นะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป แต่ที่มันยังอยู่เนี่ยเพราะเราหลงเข้าไปในมัน อันที่หลงเพราะอะไรเพราะเรา จับปัจจุบันได้ไม่มั่นคง แต่นั้นเราก็เรียนรู้กับการอยู่กับปัจจุบัน อย่างที่เนี่ย เรียนรู้ปัจจุบันตั้งแต่ตีสองตีสาม กลางวันก็ไม่ให้มันหลับ การฉันก็พยายามกำหนดรู้ เปลี่ยนไปบิณฑบาตก็มาฉันปุ๊บอ้าวทำธุระเสร็จปุ๊บเข้าทางจงกรม ทำความเพียรระลึกรู้ นะอยู่ปัจจุบันเยอะๆมันมีอยู่สองแบบคือมันค่อยๆออกมานะ ค่อยๆอยู่กับปัจจุบันไปกำหนดรู้ได้เรื่อยๆนะ ค่อยเห็นว่ามันคิดแล้วก็กลับมารู้ แล้วเราก็เริ่มเห็นว่าการเข้าไปในความคิดเนี่ยมันจะปรุงแต่งต่อเราจะเริ่มกลัวการปรุงแต่งแสดงว่าเราเริ่มเห็นทุกข์แล้วเห็นความปรุงแต่งนี่เป็นทุกข์ ยิ่งถ้าเห็นว่าความปรุงแต่งเนี่ย มันไม่เที่ยงนะ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ไปสักน้อยแล้วมันก็ดับไป เห็นความปรุงแต่งว่า ตัวตนที่มันมีเนี่ยมันเกิดจากเราปรุงมันเฉยๆถ้าปรุงมันมันก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เป็นเรื่องเป็นราว อันนี้เราก็ไม่ปรุงมันก็พยายามถ้ามันจะปรุงก็ออกมาอยู่กับความรู้สึกตัวอย่างเช่นการอยู่กับกาย ขณะนั่งสร้างจังหวะอยู่ก็ระลึกรู้ หรือรู้อยู่กับการกระพริบตาการกลืนน้ำลายการหายใจเข้าหายใจออกไปเนี่ย พยายามอันนี้เขาเรียกว่าเป็นนิมิตกรรมฐาน ถ้าเราอยู่แบบนี้ก็จะไม่หลงเข้าปรุงแต่ง แต่เนื่องจากว่ามันเป็นทางที่จิตเราเคยเที่ยวบ่อยๆมันไปบ่อยๆมันก็อดไม่ได้ที่จะไป ดังนั้นเราก็ต้องสร้างความสมดุลความ balance มันสติ ต้องมากกว่าความคิด นะจริงๆถ้าสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เรื่อยๆเนี่ยความคิดมันก็ไม่ค่อยมีหรอก หรือ เราเกิดปัญญาระดับหนึ่งเห็นว่าความคิดมันเป็นทุกข์ความคิดเป็นความปรุงแต่ง นะแล้วเรามี ปัญญาเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้นะ และลึกรู้ต่อเนื่องได้อย่างเนี้ย มันจิตมันจะโน้มเอียงมาทางความรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็ค่อยๆทำได้ มันจะรู้สึกว่าง่ายๆขึ้นการกินการดื่ม เน้นการรู้ตัวทั่วพร้อมสร้างสติ นะ กั้นกิเลสไม่ให้เข้าไปในจิตได้ นะสติมันเป็นตัวป้องกันสติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องกั้น บาปธรรมหรือที่ว่านิวรณ์เนี่ยไม่มาเข้าไปในจิต อันนี้มันก็จะไม่ค่อยปรุงแต่ง วิธีที่สองเนี่ย ที่คนทั่วไปทำกันคือทำสมาธิทำสมาธิ ชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่ได้ทำสมาธิจะปรุงแต่งถ้ามันทุกเรื่องนี้ก็ไปคิดเรื่องนั้นถ้าทุกเรื่องนั้นก็ไปคิดเรื่องนี้กลบเกลื่อนมันไปเรื่อยๆนะดูหนังฟังเพลงเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ แต่คนฝึกจิตเนี่ยบางทีเขาจึกฝึกแบบที่เรียกว่าสมถะ สมถะคือ ทำจิตให้มันสงบอยู่กับนิมิตหรืออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพ่งอยู่กับสิ่งนั้นเพ่งอยู่กับสิ่งนี้ นะเพ่งอยู่บ่อยๆเรื่อยๆจ้อง นะหรือบางทีก็เผลอหลับไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ค่อยคิดนะแต่ว่ามันยังไม่เกิดปัญญา ถ้าเพ่งมากๆมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งมันเป็นฌานก็มีฌานแปลว่าเพ่งแล้วมันก็ดับไป ฌานแปลว่าเพ่ง เพียรเพ่ง ทีนี้ ฌานฤาษีกับฌานในพุทธศาสนาก็จะต่างกัน นะฮะ อันนี้ ค่อยขยายวันใหม่ คือเพ่งแล้วมันก็อยู่ อย่างเรานั่งสมาธิเพ่ง แล้วลึกรู้อยู่อะไรสักอย่าง จิตก็นิ่งก็สงบก็ไม่ค่อยคิดแต่ปัญหามันคือเวลาออกจาก การเพ่งหรือการจ้องไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาใหม่อีก เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้เห็นธรรมชาติ ว่าอันเนี้ย มันเป็นทุกข์ธรรมชาตินี่มันไม่มีอยู่จริง ธรรมชาตินี้มันเกิดแล้วมันก็ดับได้ ธรรมชาติอันนี้มันไม่มีตัวตนอย่างเรื่องเราที่เราคิด นะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เราปรุงแต่งไว้เนี่ย เราคิดว่ามันจำเป็นมันอะไรต่างเนี่ยแต่พออยู่กับปัจจุบันมันดับก็ได้ นะมันเป็นแค่รูปอันหนึ่งขึ้นมา แค่นามธรรมอันหนึ่งปรากฏมันเป็นรูปธรรมนามธรรม เกิดขึ้นเอามันใครสลายไปถ้ามันเกิดการสลายแบบปัจจุบันทันด่วนนะเกิดสว่างวาบเกิดการเห็นแจ้งขึ้นมาเนี่ย นะ จิตนี้ มันจะเป็นลักษณะ มันไม่คิดไปเองฮะ มันไม่เหมือนค่อยๆกำหนดรู้ นะ มันกำหนดรู้แบบมันตื่นจิตมันตื่นขึ้นมาพอสว่างแล้วมันหลุดไปเลย เกิดโล่งโปร่งเบาแบบที่เราไม่เคยเป็นมานะ จิตมันแจ่มใส หลังจากนั้นก็เป็นกายเบาจิตเบา รู้ว่านี่เป็นรูปเป็นนาม นะเป็นรูปธรรมรูปมันทำการทำงานแต่เราไม่ได้เข้าไปอยู่นะ มันเหมือนกับหลังจากภาวะอันนี้เกิดขึ้นเราแยก ตัว รู้ออกจากตัวคิด กับตัวกาย ตัวกายนี่เป็นรูปตัวคิดนี่มันเป็นนามแต่ตัวสตินี่มันเป็นตัวปรมัตถ์ที่มันมารู้ภาวะอันเนี้ย คือมันมีอยู่อ่ะมันเป็นอยู่แบบนี้แต่ว่าเราไม่ให้ความสำคัญมันจะสำคัญหรือไม่สำคัญมันก็เป็นของมันอยู่อะสติเนี่ย ดังนั้นเขาอยากให้เราอยู่กับความจริง นะความจริงที่จริงจิตมันเป็นแต่ว่าจะเข้าถึงได้ก็คือต้องใช้ตัวสติเป็นตัวเปิด นะมันเป็นตัวไขความลับมันเป็นรหัสมันนะหรือมันเป็นตัวภาวะเลยก็ได้เพราะสติเนี่ยมันไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร นะ ไม่ต้องไปปรับ เพียงแต่ว่าสติมันชัดก็อย่าหลงธรรมะทุกอันเนี่ยอย่าหลง นะ ปัญญาเกิดขึ้นก็อย่าหลงสติมันชัด นิกันติปักไคหะหรือความเพียรที่มันพอดีเราก็ยิ้มก็ยิ้มจริงๆเราจะเรียนรู้เพื่ออะไรเพื่อหลุดออกจาก ความปรุงแต่ง นะ ถ้าเราออกจากความปรุงแต่งได้จริงๆนะ มันรู้แจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆเนี่ยโอ้มันเป็นสักแต่ว่าภาวะนี่มันจะเข้าใจเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสมมุติ นะรู้รูปนามก็ดีรู้ไตรลักษณ์ก็ดีสมมุติในสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเหมือนเรามีอาวุธต่อสู้กับความปรุงแต่งนะ เราสามารถถอยออกมาอยู่กับปัจจุบันแล้วดูมันจริงๆได้เลยจิตมันจะไม่ปรุงแต่ง นะมันสามารถหลุดออกมาได้มันตื่นโพลงมันสว่าง เดินจงกรมมันก็เบาทำความเพียรก็ง่าย แต่จะเป็นอย่างนี้ได้ก็ ทำจนกระทั่งว่า <laughs> เรียกว่าอย่างไรอ่ะบางทีเขาก็เรียกว่ามันขี้เกียจคิดนะทำจนกระทั่งมันขี้เกียจคิด นะขี้เกียจไหม มันจะขี้เกียจคิดได้มันก็ต้อง เพียรแล้วรู้ความจริงว่ามันไม่มีสาระมันเป็นของเด็กเล่น ตัณหาเนี่ยมันเป็นของเล่นนะ มันเกิดเกิดดับดับ มันเกิดจากความหลงหลงปรุงมันเฉยๆถ้าเราไม่หลงปรุงมันมันก็ไม่เกิดมันเกิดมาหรือว่ามันไม่เป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนต่อไปอีกนะ ที่ว่าพุทธศาสนามันไม่ได้มีตัวตนนะ เป็นศูนยตาเป็นภาวะที่เกิดแล้วมันก็ดับมันเป็นศูนย์นะ แต่ที่มันเกิดได้เพราะว่ามันยังมีเหตุปัจจัย มันเกิดตามเหตุปัจจัยของสติปัญญา ถ้าสติปัญญาน้อยเหตุน้อยมันก็ปรุงแต่งเยอะ ถ้าสติปัญญาเยอะทุกอย่างก็กลายเป็นศูนย์ นะมันไม่ปรุงแต่ง ที่จะมันจะเกิดแล้วมันเป็นทุกข์มันก็ไม่เป็นซะดังนั้นคนไหนที่เพียรพยายาม ตั้งใจ อยากรู้แจ้งสัจธรรมมาเนี่ย ในเบื้องต้นโดยไม่ต้องปรุงแต่งก็คือต้องอยู่กับปัจจุบันมากๆนะความง่วงเนี่ยก็เป็นความปรุงแต่งนะมันไม่ใช่ความจริง นะ ความง่วงกับความคิดบางทีเราดับความง่วงได้มันดับความคิดได้ด้วยบางทีดับความคิดปรุงแต่งจิตมันตื่นสว่างสวยความง่วงก็หายไปด้วย นะทำไมมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอยู่ในกลุ่มของความมืดนะกลุ่มของอวิชชา กลุ่มของความไม่รู้เหมือนเราเปิดไฟเนี่ยพอเปิดไฟมันจะมืดยังไงมันก็หาย จะเงาอะไรมันก็ดับได้ เงาง่วงหรือเงาคิดมันดับหายได้ มันจางไปได้ ขอแต่มันสว่างจริงๆนะนัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างใดจะเสมอด้วยปัญญาไม่มีความสว่างทางจิตใจความ สว่างของปัญญาที่มารู้ว่าสิ่งทั้งหลายมันเป็นความแค่ปรุงแต่งสิ่งทั้งหลายเป็นแค่สมมุติ <laughs> สิ่งทั้งหลายมันไม่มีจริงยิ่งถ้ารู้ว่ามันเป็นไตรลักษณ์ ทุกอย่างเนี่ยมันเสมอกันหมดเลย สัพพสังขาเรสุอนะปิรตะสัญญา ความคิดความจำความปรุงแต่งทั้งหลายสิ่งที่มีที่เป็นที่เราหลงอยู่เนี่ย มันเป็นแค่สมมุติเฉยๆ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บจิตมันก็จะวาง เมื่อวางมันก็ว่าง พอมันว่างเราก็อยู่กับความเป็นจริงได้ นะ คืออย่างน้อยๆก็คือมันเข้าใจภาวะแบบนี้มันจะอยู่ห่าง ความปรุงแต่งเนี่ยห่าง มันไม่ถี่แล้วมันไม่เข้ม สมมุติว่าแต่ก่อนเราติดสมมุติ101อย่างเนี้ยมันจะเหลือ60เฮ้ย มันจะเหลือ20 30 40แล้วแต่ปัญญาที่เกิดขึ้นมันจะจืดจางมันไม่เข้มเหมือนเมื่อก่อน นะเราไม่ได้จริงจังจริงใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอมันเกิดขึ้นมันทำให้เรารู้จักว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่เรา มันไม่มีตัวเราตัวเขาอย่างเนี้ย นะมันเป็นแค่ รูปนามเป็นแค่สมมุติที่เราปรุงมันสติเราไม่มีปัญญาเราไม่ถึงเลยหลงปรุงฉะนั้นถ้าไม่อยากปรุงแต่ง ไม่อยากมันปรุงแต่งสติต้องต่อเนื่องจนกระทั่งว่าสามารถเพ่งมันหยุดได้ ถ้าเพ่งไม่หยุดได้ ก็คือต้องเกิดสติสัมปชัญญะในระดับรู้ตัวทั่วพร้อมจนเกิดความสว่างเกิดปัญญาแบบวิปัสสนา นะเห็นนามมารูปเห็นความคิดความปรุงแต่งเห็นขันธ์ห้าเกิดดับ ถ้ามันเกิดดับไปได้ใจเราก็โล่งใจก็สบาย สบาย นะมันไม่มีทุกข์ ไม่มีทุกข์ที่เราต้อง เข้าไปในอารมณ์นะมันสร้างทุกข์ก็สร้างตามอะไรสร้างตามความอยากความไม่อยากเราอะแต่ละเรื่อง ถ้าเรื่องไหนมันขึ้นในหัวเรา จิตเรามาเข้าไปมันก็จะปรุงแต่งตามตัณหา นะตามอวิชชาที่เรายังไม่รู้ก็ปรุงแต่งไปเป็นรักเป็นชังเป็นโกรธเป็นเกลียดก็คือปรุงแต่งแบบนี้แหละแต่เห็นว่าถ้ามันไม่มี นะ มันก็แค่นั้นเองมันเกิดเนี่ยเราเข้าไปปรุงแต่งเฮ้ยเราจะไปเล่นกับมันทำไมสุดท้ายมันก็ดับดังนั้นอยู่กับปัจจุบันไว้แล้วคำตอบพวกนี้จะปรากฏเกิดขึ้นเอง นะ เอาไปพิจารณาดูนะอนุโมทนา